วันนี้รถไถเข้าแคมป์นะครับ ก่อสร้างเกาหลีนะครับ โอ้ น่ากินหลายครับพี่น้องครับ พูดอ่ะ เดี๋ยวไปเมืองนำกันมีอย่างเนี้ยครับพี่น้องครับ นี่
အဲ့
นี่อาหารสดครับพี่น้องครับ นี่
เอาบ่ เอาไปลาบบ่ เนื้อเศษ เนื้อเศษเนี่ย เนื้อเศษเนี่ย นี่
รถไถนะครับ อันนี้เป็นรถไถ ได้ยังไง
หอยยังนี่
ฮะ หอยยัง หอยเชอรี่ นี่ครับ กำลังเลือกหาแนวกินอยู่ครับพี่น้องครับ เปีย ปลาดุกก็มี ลูกชิ้น เป็ดก็มีในตู้ครับ โอ้ย
ผัดกะเพรามีแม่
อะไรผัดกะเพรา ยังไม่ผัดเลย โอ้ ผักกะเพรา นี่ครับ เพื่อนร่วมงานครับ อันเวียดนามแล้วก็พม่านะครับ รถไถมาวันนี้ก็อาหารกินเยอะแยะครับพี่น้องครับ ไอ้ เอาไหม เอายังอีกอ่ะ
นี่
หาอะไร หาอะไร
ငါလည်းမကြည့်တော့ ဝယ်တော့ပါဘူး။
เอา อยากเอาให้พอ
ဝယ်ပါလားကွာ။
โอ้ อันนี้ยังเนาะ
အဲ ဝယ်ပါလား။
5,000
ဝယ်ပါလားကွာ ဝယ်ပါ။
สงสัยเป็นเนื้อ เนื้อแห้งครับพี่น้องครับ จักเนื้อหยังเนื้อไหน อันนี้ปลาส้ม ปลาส้ม 6,000 ครับพี่น้องครับ
စားပါပဲ ရှိပေါက်လို့စားပါ။
อ้ายหอบหยังขึ้นได้หลายแต่มึงกันนะ อหยังเนี่ยน่ะ
หอบรักมา
โอ้โห หอบรักมา
มา ซ้ำ เนี่ย เนี่ย เขาว่าอะไร
มาม่าก็มีครับพี่น้อง อี นี่ รสต้มแซ่บว่าซั่นว่า นี่มาม่าเด้อพี่น้องครับ นี่รถไถเข้าแคมป์เทื่อแรกครับ เมืองอ้ายข่อย เมืองอ้ายข่อย เอาสู่อย่าง
ตัวไอ้พี่ว่าเลย ตัว
บ่าวบุญนเที่ยวหยังนำหมู่เนาะครับพี่น้องครับ มาม่าก็เต็มกระเป๋าอยู่ นี่ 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 กำลังเลือกกันยกใหญ่ครับพี่น้องครับ เอาสิซะนี่
这么样，哎，个么？还他妈了，没啥了。
อ่ะ
没得就没得，没啥没得。
เอา อันนี้พี่ บอกไทยหน่อยดิ เอ๊ะปลาส้ม
ငါငချင်မဟုတ်ဘူးမတူဘူးရတာအေးမတူဘူး
เรียกเอาเด้อมึงน้ำกันครับพี่น้องครับ
เอาว่ามานู่น
โอ้ย มาเอาละไก่กินน้ำไม้แล้วเนาะมึงนะเตรียมตะกร้าแล้วมาเลี้ยงเสียแท้ละอีหยังเนี่ย ไก่ยะสากโอ้โหย กินไก่ยะสากมันนะ เอาเรียกเอาไอ้เรียกเอา นี่ครับ รถไทยนะครับรถไทยนะครับ เดี๋ยวนะพามามึงหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้เป็นสมหมู 6,000 ครับ 6,000 ใส่กรอกหมูกับมีครับ เอายังไปมึงน้ำกัน อันนี้ ใบมะกรูดแห้ง 5,000 ใบมะกรูดแห้งครับพี่น้องแคบหมูขนมขนมมีมดมาม่า นี่ ครับแม่คนไทยครับคนไทยครับคนไทยมาขายเนาะครับ เอาแม่ไอ้เอาแม่เอาแม่เอาแม่ เพิ่นสิว่าโอ้บ่าวบ่นนคือบ่ซื้อของก็สิว่าแล้วเนาะ
စားမလို့ငပိရမရှိဘူးကွာသူ့ဆိုင်မှာကိုင်းနေ ရက်တဘလောက်
บ่ซื้อแล้วครับพี่น้องครับโรงอาหารก็โอ้บ่แนวกิน
ဒီဈေးကြီးတယ်ဟိုကောင်ပန်းကြီး4000
ไอ้ได้หยังไอ้ วนหาตะขวดเราเนาะเจ้าเนี่ยเขียสีฟ้าๆเนี่ย
โทรสั่งยังไม่ได้ตอนเช้า
นี่
บอกเลยว่าจะเอายี่ห้อใดยี่ห้อใด
มีคนไทยแล้วก็มีพม่าแล้วก็มีเวียดนามครับมาซื้อของ มีหมดล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดก็มีครับ แล้วก็อยู่ รถมาขายกับอาหารไทยกับบ่อึดครับพี่น้องครับ อยากหยังก็ได้กินเด้อพี่น้องครับผู้ใดมาแล้วอย่าไปกินยากว่ามาเกาหลีแล้วสิมีคือบ้านเฮาบ่มีเหมือนครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นรถมาขายครับ นี่ รถไทยนะครับ พี่ได้อะไร ได้อะไรบ้าง <laughs> อันนี้พี่คนพม่านะครับแกพูดไทยได้ ฝากไว้สำนีเด้อครับมาเลือกซื้อแนวกินน้ำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้